หัวพ่นหมอก เดี๋ยวทำไมคุณจะพูดอะไรวะ
สวัสดีก่อนก็ได้
อ๋อสวัสดีนะอ่าสามสองหนึ่ง สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับว่าหัวพ่นหมอกนะครับสามารถต่อใช้กับปั๊มอัตโนมัติได้หรือไม่นะครับภายในบ้านนะเอ่อเนื่องจากมีคำถามจากเพื่อนๆมานะครับว่าอยากจะไปติดตั้ง หัวพ่นหมอกนะครับที่มันเป็นรูปรูปทรงอย่างเงี้ยนะครับขนาด ศูนย์จุดสาม มิลอะไรประมาณเนี้ยครับ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม มิลนะครับมันสามารถต่อกับปั๊มอัตโนมัติแบบเนี้ย เนี่ยลองดูตรงเนี้ย ที่ที่ใช้ในบ้านได้หรือเปล่า หลายคนเนี่ย คืออยากจะติดตั้งชุดพ่นหมอกรอบๆบ้านแต่ทีเนี้ยก็ถามผมเข้ามาว่าไม่มีไม่มีปั๊มแต่จะต่อตรงกับก๊อกน้ำภายในบ้านได้เลยไหมโดยปั๊มเนี่ยมันเป็นปั๊มอัตโนมัติภายในบ้านทั่วไปนะครับผมก็เลยว่าจริงๆมันต่อมันต่อไม่ได้นะครับก็สรุปว่าคือมันมันต่อไม่ได้เนื่องจากแรงดันเนี่ยของปั๊มอัตโนมัติที่มันที่มันได้เนี่ยมันคืออยู่ประมาณสองบาร์ประมาณนี้นะครับทั่วไปเลยนะครับเกือบทุกบ้าน พอมันต่อออกมาเนี่ย มันก็พ่นออกมาได้อยู่แต่มันเป็นละอองที่ไม่ค่อยสวยนะครับสวยไม่สวยยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตรงนี้นะครับปั๊มเป็นเป็นปั๊มขนาด อ่า สี่ร้อยวัตต์ นี่นะครับสี่ร้อยวัตต์เป็นปั๊มปั๊มอัตโนมัติของ Mitsubishi นะครับขนาดสี่ร้อยวัตต์โอเคก็ถือว่าตัวใหญ่เหมือนกันนะตัวเนี้ย เราใช้เราใช้กันภายในบ้านเนาะ
ครับ
ใช้ภายภายในบ้านก็คือ
เป็นระบบระบบน้ำบ้าน
เอ่อ เอ่อภายในบ้านนั่นแหละ
ครับ
เราก็ใช้ภายในสวนผมก็เลยต่อก๊อกตรงเนี้ยไหนออกให้เขาดูหน่อยก่อน น้ำน้ำนะครับก็จะเข้ามาที่ถังนะครับน้ำนี่ก็ฝั่งที่จะออกไปก็ออกไปใช้ในสวนทั่วไปธรรมดาตรงเนี้ยผมก็เลยต่อก๊อกออกมา เพื่อให้เห็นนะครับอ่ะทีนี้เอาลูกหัวพ่นหมอกดูก่อน มาต่อนะฮะ อันนี้แป๊บซี่มาตรงนี้ มาต่อให้ดูว่า ตรงเนี้ยหัวพ่นหมอกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหัวเนี่ยมีสิบหัวเนี่ย เวลาเปิดเนี่ย มันจะทำงานได้ไหมกล้องเห็นเนาะ เอาลองเปิดวาล์ว
เปิดแล้วนะครับ
เปิดแล้ว ได้ยินได้ยินเสียงปั๊มไหมปั๊มยังไม่ทำงาน
ยังครับยังไม่ท
เนื่องจากหนึ่งน้ำมันน้อย เห็นไหมว่า นี่ขนาดปั๊มสี่ร้อยวัตต์นะ มันมันไม่เป็นฝอยอ่ะ มันเป็นมันเป็นสเปรย์ออกมาเนื่องจาก แรงดันมันไม่ถึง
ำครับ
แล้วน้ำพอมันออกมาน้อยปั๊มมันก็ยังไม่ทำงาน
ใช่
เดี๋ยวต้องเปิดไปทางอื่นบ้างนะให้ปั๊มมันลองทำงานดู เดี๋ยวให้ปั๊มติดก่อนนะ สมมติตอนนี้ปั๊มติดนะ นี่ขนาดปั๊มติดนะ
นี่ปั๊มทำงานแล้ว
คือปั๊มทำงานเนี่ย แต่มันออกมาประมาณนี้ กล้องจะมองเห็นแบบนิดเดียวเนาะ
มันจะบางๆไม่หนา
มันจะไม่หนา
ครับ
มันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ย
ทำงาน ไม่เต็มประสิทธิภาพ
มันมันสรุปน่ะมันมันจะทำงานได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพ เปิดดาวไปทำ หนึ่งก็คือ เหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้นะครับสรุปให้ฟังก็คือ หัวพ่นหมอกเนี่ย มันเป็นหัวที่หนึ่งจ่ายน้ำน้อย
ครับ
มันเป็นแค่ละอองฝอยเป็นหมอกเลยมันใช้น้ำต่อหัวก็ประมาณสักสิบถึงยี่สิบลิตรต่อชั่วโมงต่อหัวนะแล้วแต่ขนาดของมิลมันแต่มันต้องการแรงดันน้ำมากกว่า
ครับ
มันต้องการแรงดันน้ำเนี่ยประมาณเกือบห้าบาร์ขึ้นไปมันถึงจะสามารถ พ่นน้ำเป็นฝอยเป็นละอองได้นะครับดังนั้นเนี่ย ที่ถามมานะครับว่าปั๊มอัตโนมัติภายในบ้านทั่วไปเนี่ยดันได้ไหมสรุปก็คือมัน มันดันไม่ได้
จำไม่ได้ครับ
คือดันไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นแค่อย่างเงี้ย
อืม
เป็นแค่แบบมันไม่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 เป็นหมอกไม่สวยถามว่าดันได้ไหมมันได้แต่มันไม่สวย
ครับ
โอเคแล้วทำไมแล้วตัวไหนถึงจะใช้ได้นะครับแล้วตัวไหนถึงจะใช้ได้ ก็ใช้เป็นปั๊มไดอะเฟรมที่มันไว้สำหรับของตัวของมัน
ครับ
ก่อนไปเอาปั๊มไดอะเฟรมมา ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ปั๊มตัวใหญ่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมว่าปั๊มดังนะ น้ำมันออกมาแค่นี้ คือมันไม่เป็นฝอย นี่คือปั๊มมันทำงานแล้วแต่ ที่ผมใช้จริงๆเนี่ยมันเป็นปั๊มตัวอย่างนี้ตัวหนึ่งสามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบนะครับเอาก่อนลองต่อให้ดูหน่อย เป็นไฟสิบสองโวลต์นะแล้วก็เสียบเข้ากับหม้อแปลง
มาดูครับนี่นะครับ ตัวนี้ทางตัวนี้ทางน้ำเข้านะครับ
อันนี้น้ำเข้า
นี่น้ำเข้านะครับ
อืม ตัวนี้แค่สิบสองโวลต์
ใช้ไฟน้อยมากสิบสองใช้กับแบตเตอรี่รถได้ไหม
ใช้ไฟน้อย ได้สิบสองโวลต์เจ็ดสิบวัตต์
นี่นะครับ
อืมแล้วก็ต่อเข้าตรงนู้น
อืม
นี่เนี่ยเสียบไฟเข้า
นี่คือ เป็นสายอะแดปเตอร์นะฮะ สิบสองโวลต์นะทำงานแล้ว
แต่ทำงานแล้วนะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดน้ำนะลองดูหัวพ่นหมอกดู
ครับ
เนี่ย ทีนี้น่ะ ลองลองถ่ายมองดูไกลๆดูจะเห็นว่า
มันจะแตกต่างจากเมื่อกี้
แตกต่างจากเมื่อกี้
แตกต่างเยอะเลยแหละ
คือมันจะเป็นฝอย
ครับ
อันนี้คือไม่ได้ใช้ปั๊มนะ
ปั๊มไม่ทำงานนะ
สังเกตปั๊มไม่ทำงาน
อ่าปั๊มไม่ทำงานนะครับ
คือเหมือนกับว่า มันมันคนละเรื่องอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง
คือมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของมันเนาะมันออกมันออกเยอะด้วยเนี่ย
มัน มันจะออกมาเยอะกว่าแล้วมันจะเป็นฝอยที่แบบ ไม่เปียก มันมันก็เปียกอยู่แหละแต่ว่ามันจะไม่เปียกแบบเป็นเม็ดๆน่ะมันแบบเป็นสร้างความชื้นซะมากกว่านี่ขนาดว่าเราเราทำงานเหมือนกับว่าปั๊มตัวเนี้ย
ครับ
ปั๊มตัวเนี้ยมันติดไม่ไม่เต็มที่นะเพราะว่าเราตั้ง pressure ตรงนี้
ครับ
อืมถ้าเราอยากจะซื้อไปติด แนะนำให้ซื้อเป็นปั๊มอย่างนี้ไปใส่ดีกว่า ปั๊มอย่างเงี้ย โอ้ยสายหลุดปั๊มอย่างนี้ ตัวละประมาณสามร้อยห้าสิบบาทสามารถต่อได้ประมาณ มากกว่ายี่สิบหัวขึ้นไปแล้วกัน อ่ามากกว่ายี่สิบหัวขึ้นไปที่ผมลองต่อแต่ก่อนก็ห้าสิบหัวเนี่ยถามว่าออกไหมมันออกแต่ว่ามันอาจจะมากไปต้องยี่สิบสามสิบหัวเนี่ยกำลังพอดีก็สามารถต่อไปได้ นั่นก็ประมาณนี้แหละ <laughs>
โอเค ก็มามาเปรียบเทียบให้ดูครับว่า
เออ
ปั๊มมันทำงานได้ไม่เต็มที่หรอก
มัน ก็จะได้สรุปแล้วแหละว่า ต้องต่อปั๊มอย่างเดียว
ครับ
สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้
โอเค ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ